สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้ มาพบกันกับช่อง อีสานคนไกลบ้านพี่น้อง <laughs> อีกเส้นเคยหนุ่มเมืองสีสาวเมืองขอนครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะคะ
คือเก่าพี่น้อง
วันนี้นะคะ มีแท็กเปจากเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนน้ำกันนะคะ พี่น้องพอดีเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่เกาหลีใต้คือกันนะคะ พี่น้องเพิ่นส่งของมาให้นะคะ
เป็นเห็ดอยู่
หมู่เพิ่นก็มีน้ำใจแห้งค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอยู่ไอ้
โรงเห็ด
ฟาร์มเห็ดค่ะ
ฟาร์มเห็ดเนาะก็เอิ้นฟาร์มเนาะ
ฟาร์มเห็ดก็เลยสิมาเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้องหมู่เพิ่น
เรามาดูกันเลยครับ
นั่นเขียนนะบอกว่าอั่นของถึงไปยังสินะคะ พี่น้องพอดีเฒ่าแก่เพิ่นก็มาให้นะคะก็สิมาเปิดเบิ่งพร้อมกันค่ะว่าเฮ็ดอีหยังนะคะ
ทักแล้วบอก
พี่น้อง
เรามาดูกันเลยครับพี่น้อง
กองหมักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
กล้องมึงไงบ่ต่ำกว่า10โล
มากหลายแห้งค่ะ
<laughs> กินทันบ่เนาะสิบ่ได้ต้มแช่ช่องฟรีซไว้ติ
ขอบใจเพื่อนหลายๆเด้อจ้าที่ส่งมาให้
ก็ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับหมู่ โอ้ยบ่แม่นแค่อันนี้
มีหอดบักสมพี่น้อง ป้าดขอบ
ได้ส้มมาพร้อมครับผม
ใจหลายๆเด้อเพื่อนเอ้ยขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวจะส่ง
บอกชื่อแหน่บอกชื่อแหน่
สิส่งสตรอเบอรี่ไปให้กินนะคะเพื่อน
บอกชื่อหน่อย
ชื่อปุ๋ยนะคะ เพื่อนปุ๋ยนะคะคนจังหวัดเดียวกันค่ะ
ขอนแก่นด้วยกันนะครับ
เห็ดค่ะพี่น้องเบิ่งเทิงเห็ด
เป็นเห็ด อิหยังก็บ่รู้
อันนี้อีหยังบุนี่ โอ้ย
นะกล้องนี่บ่รู้นะครับว่าเป็นอิหยัง
ขอบใจได้หลายเด้อสิส่งสตรอเบอรี่ไปให้กินเด้อเพื่อนเด้อ เห็ดขาใหญ่
โอ้เห็ดขาใหญ่
มีสองเห็ดเลย นี่ถ้าซื้อก็คงจะแพงนะคะ
นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องเนี่ย
เพื่อนส่งมาให้อันนี้สวยมากครับผมเดี๋ยวแกะข้างในให้ดู
ว้าสวยมากเลยเดี๋ยวแกะ ขอบคุณหลายๆ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องป้องปาย
ป๊า
คือจังเห็ดบวกบ้านเฮาเลยครับ
ด งามแห้ง
อันนี้คือเห็ดเกาหลีนะครับผมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับผมเนี่ยครับ
ดูสิ ดอกแบบงามขาใหญ่คักพี่น้อง
ดอกใหญ่แห้งครับพี่น้อง บาท
ป้าดอันนี้เป็นตะแกรงแซ่บค่ะค่ะเนี่ย
สิบ่ 10กิโลพุ่นติ
นี่
พี่น้องป้องปายเฮา
ป้าดงามคัก เฮ้ย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบใจหลายๆเด้ อเพื่อนเอ้ยถึงแล้วนะคะ ที่เขียนนะบอกก็ถึงแล้วล่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงใน YouTube ให้เบิ่ง
ดอกใหญ่แห้งพี่น้อง
ขอบคุณเพื่อนมากๆเลย
มีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะครับผม
งามค่ะ
อันนี้คือดอกน้อยเนาะ
เบิ่งพี่น้อง
ถ้าซื้อนี่โอ้ยหลายพันอยู่ในนี่ครับเป็นเงินไทยนี่
พอดี หมู่เพิ่นเฮ็ดอยู่ฟาร์มเห็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิส่งสตรอเบอรี่ไปให้หมู่กินคือกันนะคะ
เดี๋ยวก็สิส่งตอบแทนโดยการส่งสตรอเบอรี่เนาะครับเฮามีอันใดเฮาก็ส่งอันนั้นไปให้ครับพี่น้องคนไทยคือกันเนาะ
งามแห้งค่ะพี่น้อง
เพิ่นมีน้ำใจให้เฮาเฮาก็มีน้ำใจให้เพิ่นคืนครับพี่น้อง นี่ล่ะคนไทยในเกาหลีครับต้องช่วยเหลือกันมีหยังก็
ทั่วโลกนั่นล่ะ
ทั่วโลก
แบ่งปันกันเนาะ
คนไทยที่ไปอยู่ต่างแดนก็มีหยังก็แบ่งปันกันกินจังซี่ครับพี่น้องนี่คือ คนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องคนบ้านเดียวกัน
งามค่ะค่ะพี่น้อง
โอ้ย
สะอ่อนเฮ็ด งามหลายนะคะเฮ็ดถึงแล้วเพื่อนเอ้ยเฮ็ดถึงแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้
เถ้าแก่ขี้เอามาให้หนึ่งหันครับผม
เดี๋ยวก็สิได้แบ่งเถ้าแก่นำนะคะ
อันนี้ก็สิได้แบ่งเถ้าแก่ครับเพราะว่ามื้อวานนั่นเพิ่น
แบ่งเถ้าแก่พร้อม
เอาไก่ให้ แล้วก็ขนมเต็มอยู่พี่น้องอันนี้เฮาได้มาก็สิได้แบ่งให้เพิ่นคือกันครับผมแบ่งคืนให้เพิ่นคือกัน
แบ่งเถ้าแก่นำ
เถ้าแก่ก็ใจดีครับพี่น้อง
เอาใส่กล่องนี่ให้เรา
ใส่กล่องนี่ก็ได้
เดี๋ยวสิเอา
แล้วใส่ถุงนี่
มาใส่แล้วสิเอาให้เถ้าแก่นำคือกันจ้ะ เอาวางเอาวาง
อันนี้ คือสิแบ่งให้เถ้าแก่เนาะครับผม
มันเปียกบ่เนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เปียกไม่เห็ดมันจะเน่า
แก่ นี่ไงไม่เปียกก็มี
เอากระดาษก็ได้
นี่อันนี้ไม่เปียก
เออ นี่ งามแห้งค่ะเดี๋ยวสิแบ่งให้เถ้าแก่
นี่แบ่งให้เถ้าแก่นะ
เอาเห็ดใหญ่ก่อน
ว่าเฮ็ดหน่อยลงก่อนแล้วเฮ็ดใหญ่ไปเถอะ ก็แบ่งให้แกไปหลายเติบนะครับ พี่น้อง แล้วก็จะเอาเห็ดใหญ่สัก 4-5 ดอกนะ พี่น้องให้เพิ่นครับผม
เอาให้เถ้าแก่นะ
อันนี้ละหลายเติบ
เอาอีกดอกนึง
มาอีกดอกนึง6 ดอก
เพื่อเราไปกินกับหมูย่าง อันนี้ก็แบ่งเถ้าแก่นำนะคะเนาะ
อันนี้คือแบ่งให้เฒ่าแก่เนาะครับผม เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้ไปส่งสตอ ฝากไปให้หมู่ครับผมสิได้รบกวนเพิ่นคือกันครับผม เมื่อวานเพิ่นก็อุตส่าห์เอาขนมเอาไก่ให้ครับ มื้อนี้เราก็เอาเห็ดไปให้เพิ่นพี่น้อง ไปเดี๋ยวหนุ่มเมืองศรีเอาไปให้เพิ่นตอนนี้เลยครับผม สาวเมืองคอนก็คุยกับพี่กับน้องไปกันนะ ว่าซั่นก็จบคลิปเลยก็ได้ สั้นๆนะครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้อง
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมเพราะว่า เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ
พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดใหญ่
คือ
เห็ดใหญ่เกาหล
อยากให้พี่น้องเห็นน้ำใจคนในต่างแดนคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ี
มีหยังเพิ่นก็แบ่งปันกันกินจังซี่แหละครับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
นี่ละ
ขอบคุณนะครับพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนครับผมคลิปหน้าค่อย พ้อกันใหม่ครับผมกับเห็ดดอกใหญ่ๆมื้อนี้ครับผม
บ๊ายบา
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ย สวัสดีค่ะ ติ้งติ้งติ้
ปาดดอกใหญ่ครับ
ง
บ๊ายบายครับพี่น้อง